ศิริการแล้วเพราะคุณศิริการเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันนะคุณศิริการมีไมเกรนกับกรดไหลย้อน
โอเค โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ อ๋อ
อ่าเป็นยังไงมายังไงเมื่อไหร่ครับ
ไมเกรนนะคะ เป็นมาตั้งสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ไมเกรนเป็นมาสิบกว่าปีเป็นเพราะอะไรทราบสาเหตุไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อ เวลาอากาศร้อนจัดๆหรือแสงแดดจัดๆเนี่ยค่ะ จะเป็นมากเลยค่ะ ปวด
จะโดนแสงแดดจัดๆจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าอยู่ในอาคารไม่เป็น
ไม่เป็นนะ ถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วจะเป็นนะคะ เป็นแล้วไปเจอคนที่เยอะๆกลับบ้านอะเอาแล้วค่ะ เป็น
รุนแรงแค่ไหนครับ
ก็บ้านหมุนนะคะศีรษะเกือบจะแตกเลยค่ะ เวลาปวดขึ้นมาเนี่ยเหมือนเหมือนเลือดมันจะเส้นเลือดมันจะแตกออกเลยอะค่ะ
เวลาปวดปวดปวด
ปวดมากเลยค่ะ ปวดมาก
ปวดซีกเดียวปวดเบ้าตาหรือว่าปวดยังไงฮะ
โอ้ทั่วไปหมดเลยค่ะ ทั้งกระหมับทั้งสองข้าง แล้วเส้นเลือดมันก็จะนูนขึ้นมาทั้งสองข้าง เหมือนคล้ายๆว่าเส้นเลือดมันจะแตกเลยค่ะ
อาจารย์ครับอาการไมเกรนนี่ปวดปวดรุนแรงเป็นยังไงแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับ
สาเหตุก็มีเยอะแยะนะคะ เป็นประจำเดือนก็ปวดไมเกรนได้ เครียดก็ปวดไมเกรนได้
อืม
ถ้าเราป่วยด้วยโรคอื่นๆ มันก็เกิดเกิดความเครียดก็เป็นไมเกรนได้อาหาร
ค่ะ
ครับ
การกินบางอย่างก็เสริมทำให้ไมเกรนรุนแรงขึ้น
แล้วมันต่างอะไรกับ
นะ
อืม
การปวดหัวธรรมดาฮะ
ปวดหัวธรรมดาอย่างเช่นเราเป็นหวัดหรือไปเจอแดดหรืออากาศเย็นอันนี้มันปวดธรรมดา แต่ว่าปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีสารที่หลั่งออกมา
ครับ
อันนี้เขาทดสอบฝรั่งทดสอบมานะคะ
อืม
มีงานวิจัยบอกว่าในช่วงที่ปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีสารที่หลั่งจาก T helper ตัวที่สองเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือ interleukin สี่ interleukin ห้า
อ๋อฮะ
นะคะแล้วก็สองตัวเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะคะทำให้เกิดการหลั่งของสารบางอย่างในสมอง
ครับ
แล้วก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยขยายตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราปวดเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่ามันปวดตามการเต้นของหัวใจตุ๊บ
ใช่ค่ะใช่
ตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่
ใช่ค่ะใช่
อืม
อันนี้สงสัยจะรุนแรงมากเพราะว่าปวดทั้งหัว แต่มีนะคะที่คนจะปวดตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นทั้งหัวเลยนะคะถ้าไม่
อืมอืม
แล้ว
รุนแรงก็อาจจะปวดข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วเส้นเลือดนะคะ
อืม
เหมือนเส้นเลือดจะแตกเลยค่ะสอง
ค่ะเพราะ
เหมือนโป่ง
ข้างแล้วมันจะนูน
เส้นเลือดมันขยาย
ออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ออกมา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเวลาปวดขึ้นมานี่นะคะ หูเนี่ยบ้านเนี่ยหมุนไปหมดเลยอ่ะ ปวดมาก ปวดจนบ้านหมุนนั่นแหละ เวลาใครพูดอะไรก็ผิดใจหน่อยก็โมโหแล้วค่ะ แล้วเวลาไป เวลาได้กลิ่นสีเขาทาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทินเนอร์อะไรเงี้ย ก็ยิ่งจะปวด พอปวดปุ๊บเนี่ย อาการนะคะ มันก็จะอาเจียน แล้วก็อยากจะถ่าย แล้วก็จะมีเหงื่อออกตามตัวเนี่ยค่ะ
โอ้โหรุนแรงนะเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติเวลาปวดนี่ทำยังไงฮะนอกจากทานยาแล้ว
อืมอืม
อ๋อ พอดีหนูก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล หาแล้วก็เขาก็ให้ยาบรรเทาปวดมาแล้วก็ยาไมเกรนเม็ดเล็กๆออกสีส้มๆเล็กๆอะค่ะ
ครับ
สองเม็ดทานสามมื้อเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารทันที พอทานได้ประมาณสักสองวันหรือสามวันอาการก็ทุเลา หายปวดพอเวลามีอาการแบบอากาศไม่ค่อยดีหรือร้อนจัด หรือว่าเครียดหรือว่า นอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มอีกก็จะเป็นอีก ก็จะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ
นานไหมคะแต่ละครั้ง
โอ้ก็เป็นเป็นวันเลยค่ะบางทีอ่ะ บางครั้งเนี่ยปวด โอ้ยจะตายหรือเปล่าเนาะเส้นเลือดสมองจะแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ
ขั้นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับครับแต่อันนี้ไม่มีสาเหตุใช่ไหมอาจารย์
เป็นมา
สาเหตุก็อย่างที่เขาบอก
ไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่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 มีการติดเชื้อค่ะแต่มันมันเกิดจากความเครียดแล้วก็ทำให้การหลั่งของสารอะไรในสมองเนี่ยมันผิดไป
มันเป็นเหมือน อืม
หรือเกิดจาก อย่างที่บอกอ่ะมันมีสาเหตุหลายอย่างนะฮะฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงมีประจำเดือนก็อาจจะปวดไมเกรนได้
ใช่ค่ะ อื
อืม
อะไรเงี้ยหรืออาหารบางอย่าง
ม
นะฮะ
ครับ
สาเหตุมันก็มีพวกพวกนี้ค่ะ
คือมันไม่ได้มีเชื้อไม่ได้มี
ไม่ไม่ไม่ได้มีการติดเชื้อ
การ ไป
อ่า
เกิดอะไรจากความผิดปกติของร่างกาย
อ่าไม่มีค่ะแต่สิ่งที่มีก็คือมันทำให้หลอดเลือด ขยายตัว
อ่าอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นพอมันขยายตัวมันก็จะ ทำให้เกิดการปวดขึ้นซึ่งโดยปกติถ้าสมมุติว่าปวดไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ
มันสามารถรักษาตัวเองได้ก็คืออยู่ในที่มืดเงียบๆอย่าฟังเสียงอะไร
อืม
สมาธิ
อ่า
ฝึกสมาธิ
ใช่ไหมแล้วก็พยายามหลับตื่นขึ้นมามันก็จะดีขึ้นแต่อันนี้รู้สึกเขาเป็นฮะค่ะ
ทำใจให้สงบให้ได้ เออทำได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็คิดดูก่อนว่าได้ป่ะ
<laughs> แสดงว่าทำใจให้สงบไม่ได้สิ
<laughs> พอดีก็
เออ คิดมากเป็นคนคิดมาก
พอเวลามันปวดขึ้นมานะคะบางทีต้องเอาหมอนนะคะมาอัดไว้เลยอัดไว้เวลานอนนะคะอัดไว้บางทีทานยาเข้าไปก็หลับไปแป๊บหนึ่งไปแล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็เป็นอีกแล้ว
ก็เป็นอีกไม่หายอ่ะนี่รุนแรงละกรดไหลย้อนรุนแรงไหมฮะ
กรดไหลย้อนก็เป็นมาประมาณห้าหกเดือนแล้วค่ะ นับตั้งแต่ที่รู้จักบีมมาเมื่อตอน ปลายเดือนสิงหา
เป็นมาห้าหกเดือน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ก็ประมาณสักพฤษภา เอ่อเอ่อประมาณสักมิถุนากรกฎา
ค่ะค่ะใช่ประมาณนั้นนะคะ
ถูกไหมฮะ สาเหตุที่เป็นทราบไหมฮะหรือว่ามีอาการอะไรถึงเป็น
อ๋อเวลาทานข้าวเข้าไปเนี่ยค่ะบางที บางครั้งก็กินผักดิบอะค่ะผักดิบก็เป็นพอทานผักดิบเข้าไปเงี้ยท้องมันก็จะปั่นป่วนมันอืดขึ้นมามันแน่นจุกที่เขาเรียกตรงนี้ลิ้นปี่ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเขาจุกขึ้นมาแน่นแน่นแน่นมากแล้วปวดปวดแบบ เหมือนคล้ายๆว่ามันไส้มันจะบิดเลยอะค่ะ
ปวดรุนแรง
ใช่ค่ะปวดแรงมากบางที
แล้วใครเป็นคนบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
อ๋อพอดีไปหาคุณหมออะค่ะ
ไปหาคุณหมอ
เขาก็มันมีจุกเสียดแล้วก็แน่นเหมือนคล้ายๆเอิกเอิกเริ่มลมขึ้นน่ะใช่ค่ะ
มันจะเลอขึ้นมา อ่าฮะ
พอปวดขึ้นมาเงี้ยมันก็ ปั่นป่วนท้องไปหมดเลย มันคล้ายๆมันเป็นบวมๆทอนผ่านผักดิบด้วยนะคะผักดิบนี่หมอไม่ทาน
อันนี้เฉพาะตอนทานผักดิบ แล้วทานอาหารอย่างอื่นเป็นไหมฮะ
เป็นค่ะเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ค่ะ
ทานตรงเวลาไหมฮะ
ไม่ค่อยตรงอะค่ะ
อ่า
<laughs> พอดีคุณหมอเขาก็เลยให้ยาแก้จุกเสียดมา
ครับ
แล้วก็ยาแก้ย่อย
ช่วยย่อย
หาแล้วยาขับลม แล้วก็ยาลดกรด
อ่าขับลม ยาลดกรดอ่า
ฮะ เวลามันปวดขึ้นมาเนี้ยนอนไม่ได้เลยค่ะนอนราบไม่ได้แล้วหายใจไม่ออก
อือหือ
บางทีเวลากลางคืนเนี่ยเป็นทั้งคืนเลยอ่ะบางทีต้องมานั่งหลับกับโต๊ะอ่ะ
แล้วมันแล้วมันมาพร้อมกันสองอย่างในเวลาเดียวกันไหมฮะ
ตอนนั้นไมเกรนยังไม่เป็นเออตอนนั้นไมเกรนไม่เป็นนะเป็นแต่กรดไหลย้อนอย่างเดียวตอน
เอาตอนเป็นกรดไหลย้อนไม่รู้สึกปวดหัว
ไม่เป็นนะคะไม่เป็น
โอ้ดีจังเลยฮะ น่าจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้
ไม่เป็นค่ะตอนนั้นที่ที่ท้องปั่นปวดหรือว่ามันแน่นตีขึ้นน่ะไม่ปวดศีรษะ ไม่ปวดหัว
ไม่ไม่ไม่ปวดไมเกรน
ค่ะไม่ปวด
เออดีนะเหมือนไมเกรนหายไป
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แต่กรดไหลย้อนมาแทน
ไม่ทราบแต่กรดไหลย้อนนี่มันคล้ายๆมันเลอขึ้นมาเอิกเอิกเอิกขึ้นมาประมาณนั้นค่ะใช่ค่ะใช่
รุนแรงเลย อ๋อ
ก็มาพอดี คุณสุภกรนะคะ
ครับ
ศูนย์โคราชนะคะ วันนั้นไปกับแฟนที่โคราชก็ไปเขาก็เลยบอกว่าเออไป เขาเปิดศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
พอดีเราก็เลยเออ บีมเออเราเป็นอยู่นี่เราก็เลยอ่านว่าเออนี่เออเราเป็นอยู่เนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเราก็เลย ซื้อมา
ทานดู
ทานค่ะ
ซื้อสีอะไรครับ
อ๋อสีสีเขียวนะคะ
สีเขียวนะฮะเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยนะขวดมันสีขาวแต่ว่าฉลากมันจะมีสีเขียวอยู่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายคนดูตั้งนานนะขวดมันไม่เขียวซะหน่อยอ่า
อ่า
อ่า
แล้วนี่ก็ อืมก็พอศึกษาแล้วนี่อาจารย์ชวนละวัฒน์เขาก็อธิบายให้ฟังค่ะว่านี่นะช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยแน่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เอ๊ะมันตรงกับเรานี่หว่า เราก็เลยเอองั้นเราเดี๋ยวเราไปแน่เลยเงี้ยปลายเดือนสิงหาที่ไปหาเขานะฮะ
ครับ
อ่าพอเวลากลับมาแล้วก็มาทานทาน
ทานยังไงครับ
ทาน สอง
เช้าสอง
เช้าสองเย็นสองค่ะก่อนอาหาร
เย็นสองอ่าฮะ
ค่ะ เวลาตอนนั้นก็ หลังจากที่ทานบีมบีมสีเขียวมาได้ประมาณสัก สามอาทิตย์มั้งฮะ
อืม
มันก็หายไปทั้งสองอย่างเลยก็เลยไม่เป็นก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน ก็ไม่
นี่คือหายไปตั้งแต่เดือน
หายไปตั้งแต่ที่ว่าไปหาเพื่อนตอนหลัง ต้นหลังหลังสิงหานะคะ
หลังสิงหา
ฮะ
ก็นี่ก็ประมาณสี่เดือน
ปลายเดือน ฮะ
ประมาณสี่ห้าเดือนที่ไม่มีอาการไมเกรน กรดไหลย้อนก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะหลังจากที่ทานบีมไปแล้วอะ
แล้วมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมฮะ
ก็กินเหมือนเดิมธรรมดานี่ส้มตำนี่กินไม่ได้เลยอ่ะก็ยังทานส้มตำได้
ก็กลับมาทานส้มตำได้
ใช่ค่ะ
ความเครียดมีเหมือนเดิมไหมฮะ
เครียดเหรอฮะมันก็มีเหมือนเดิมนะฮะพอดีเรา พอทานบีมสีเขียวเข้าไปแล้วเราก็นอนสบายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืมอืมแสดงว่าเป็นคนเดิมทีเป็นคนนอนน้อย
ใช่ค่ะนอนน้อยด้วย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อาจารย์พิเชษพอจะสรุปได้ไหมฮะว่าทำไมบิมสามารถเข้าไปช่วยได้ทั้งสองอาการพร้อมๆกัน
สาเหตุก็เพราะว่าทั้งสองอาการมันมีต้นเหตุเดียวกัน
ครับ
จากการที่มีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล ซึ่งมี ที เอช สอง T helper สอง สูงไป
ครับ
สูงไปนะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับ รวมทั้งอาการแพ้ภูมิตัวเองด้วย ทีนี้เรากินแคปซูลสี่แคปซูลต่อวัน
ใช่ค่ะ
วันที่สิบห้าอาการควรจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะควรจะดีขึ้นแล้ว
อืม
อย่างแต่กรณีนี้สามอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะสามอาทิตย์
มันก็เลยหายไป แต่ในวันที่สิบห้าเนี่ยถ้าหากว่าเราวัด เลือดของคนที่ใช้นะเราก็จะพบว่า มันมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด
อ่าฮะ
นะฮะ ที เอช หนึ่ง เองเพิ่มขึ้นมามันก็จะลด ที เอช สอง มันจะไปกด ที เอช สอง
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุ ต้นเหตุนั้นก็หายไป นอกจากนี้ครับ มันจะมีการเพิ่มขึ้น T regulator คือตัวสุดท้ายซึ่งบังเอิญไม่ได้ชี้ตรงนี้นะครับ T regulator ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นตรงนี้มันก็จะไปกด ที เอช สอง เหมือนกันนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอาการอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มันก็ลดลง
ครับ
ด้วยการร่วมด้วยช่วยกันของ ที เอช หนึ่ง และ T regulator ที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นอาการอาการอักเสบไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือหรือถ้าหากว่าเป็นอ่าครับไมเกรนก็จะดีขึ้นนะครับ
ไมเกรน
นั้นก็ก็ปกติครับก็
นี่คือความต่างที่ที่ที่ไม่เหมือนกับยาถูกไหมครับอาจารย์
คือจริงๆอาการกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นเป็นเรื่องใหม่นะฮะที่เราเพิ่งจะพูดกัน แต่จริงๆผมว่ามันอยู่กับมนุษย์มานานแล้วล่ะ แต่ไอ้ชื่อเนี่ยเพิ่งจะคิดกัน
ครับ
แล้วแล้วด้วยความที่เราไม่เข้าใจ เราก็คิดว่าแหมมันรักษายากเหลือเกิน
อืม
นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของเรามันมันผิดปกติเล็กน้อย
เออ
แล้วถ้าเรามีความสามารถในการพัฒนาสูตรธรรมชาติจากอาหารของเรา ซึ่งไปปรับภูมิคุ้มกันของที่ไม่สมดุลกลับมาอยู่ภาวะสมดุลได้นะฮะ
ครับ
คือความสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าใจต้นเหตุ
อืม
ต้องเข้าใจความลึกในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาชัดเจน
ครับ
พูดง่ายๆผมพูดอยู่ตลอดเวลาเราต้องเข้าใจภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วแล้วเรามีความมีศาสตร์มีความสามารถในการสกัดสารเพื่อไปปรับปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้
ครับ
เราจัดการได้ทุกอาการ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ยาทั้งหลายแหล่เนี่ย เอ่อ เราก็จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรใช้ยานะครับเพียงแต่ผมบอกว่าอาการทุกๆอาการนะฮะปัจจุบันนี้
อ่าฮะ
มวลหมู่มหาประชาชนบิมทั้งหลายนะฮะ <laughs> ก็สามารถที่จะดูแลอาการผิดปกติร่างกายโดยใช้ผลิตภัณฑ์บิม
ครับ
ในสูตรลักษณะเดียวที่แตกต่างกันเพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันซึ่งมันเพี้ยนไปให้กลับสู่ภาวะปกติได้ด้วยสูตรที่แตก
นี่คือคำตอบของการที่มันครอบคลุมหลายๆอาการด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะแตกต่างจากการใช้ยา
ใช่ครับซึ่งดูแลที่ปลายเหตุ
ที่มันจะเป็นเฉพาะอาการอาการไปนะฮะแต่ลักษณะของบิมก็คือเป็นการ
ใช่ครับ
ไปดูแลที่ต้นเหตุนะครับแล้วก็สุดท้ายสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ก็ ดูร่างกายก็ดูแลตัวเราเอง
ครับ
นะครับทุกวันนี้สมบูรณ์แข็งแรงดี
ค่ะ แข็งแรงดีค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของพี่จิตรนันท์ก็คงจะคล้ายกันนะครับเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น